ฟอร์ดแจกแหลก by ครูจูน present ฟอร์ดเฟี้ยวอ่ะ จริงเปล่า ออกรถฟอร์ดโปรดีที่สุดบอกเลยต้องรีบมาจอง ที่ฟอร์ดแจกแหลกเราแจกให้
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ford แจกแหลก by ครูจูนนะคะ วันนี้เรามาเจอ Ranger Cab เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเน้นเอาไปใช้งานค่ะ ใช้เงินออกรถ ศูนย์ บาทค่ะ ผ่อนเพียง แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถค่อนข้างครบอยู่แล้วนะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ ยางเป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ มี เอ บี เอส มี อี บี ดี แล้วก็มี พวงมาลัยไฟฟ้าแบบผ่อนแรงนะคะ ตัวนี้แต่งให้ลูกค้าไม่ได้เยอะค่ะ ลูกค้าแต่งแค่สกู๊ป จมูกบนฝากระโปรงนะคะ แบบชั้นเดียวเป็นทูโทนสีเดียวกับตัวรถคือสีบรอนซ์เงินตัดสีดำตรงกลางนะคะ มีเบ้ามือเปิดนะคะ ลูกค้าเน้นไปใช้งานกันศาสตร์นะคะ ตัวนี้ติดฟิล์มเซรามิกให้ค่ะ มีประกันภัยชั้นหนึ่งพรบกรอบป้ายผ้ายางฟิล์ม ครบเลยทีเดียวเลยนะคะ พ่นกันสนิมเคลือบสี แคมเปญใช้เงินออกรถ ศูนย์ บาทนะคะ ผ่อน แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาทนะคะ สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็แอดมาที่เบอร์ครูจูนได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สาม แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด หรือแอด ไอ ดี LINE มาได้ค่ะ ฟอร์ดปทุมค่ะ F O R D Ford ปทุม P A T H U M ค่ะ ปทุม ก็ชอบใช้เงินออกรถไม่มาก หรือออกรถศูนย์บาทก็ติดต่อมาที่เบอร์ครูจูนได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบแต่ง เน้นเอาไปใช้งานก็ แบบนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ